เรียนประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ท่านพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจ บุคลากรสำนักงานคณะกรรมการปปช.ผู้บริหารและบุคลากรของหน่วยงานทางการศึกษา จากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศทุกท่าน ในนามของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอขอบคุณท่านประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการจัดประชุม สรุปผลการดำเนินงานวิจัยและประเมินผลพฤติกรรมเด็กและเยาวชนไทย ที่ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต และประเมินผลสัมฤทธิ์ในการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา รูปแบบประชุมทางไกล Zoom Webinar ในครั้งนี้ โครงการวิจัยนี้ได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกันยายน พุทธศักราช 2563 และได้เสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์แล้ว วันนี้จึงได้จัดการประชุมสรุปผลการดำเนินงานวิจัยและประเมินผลดังกล่าวกระผมใคร่ขอขอบคุณสำนักงานปปช.ที่ได้ให้ความไว้วางใจกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ให้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเพื่อเปลี่ยนผ่านสังคมไทย ไปสู่สังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ขอขอบคุณบุคลากรสำนักงานคณะกรรมการปปช.ผู้บริหารและบุคลากรของหน่วยงานทางการศึกษา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่มีส่วนทำให้การดำเนินการวิจัยและประเมินผลครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อค้นพบหรือข้อเสนอแนะที่ได้รับจากการวิจัยในครั้งนี้ จะเป็นเครื่องมือและเป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญในการพัฒนาเด็กและเยาวชนอนาคตของชาติ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญที่จะสามารถเปลี่ยนผ่านประเทศไปสู่สังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตดังกล่าวได้ สุดท้ายนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีความยินดีและพร้อมเป็นส่วนหนึ่ง ร่วมกับทุกท่าน เพื่อพัฒนาประเทศไทยในทุกด้าน สมดังปณิธานของมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยเพื่อสังคม ขอบพระคุณทุกท่านครับ